สวัสดีทุกคนกันด้วย วันนี้เรามาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Beast Force นะครับนะ map นี้สร้างโดยลุงพีนะครับเป็น map ที่เกี่ยวกับไคจูหมายเลข8นะครับนะใครที่ดูแอนิเมะหรือว่าอ่านมังงะน่าจะรู้จักกันดีนะครับวันนี้นะครับผมจะพามาดูระบบต่างๆ แล้วก็จะรีวิวตัวหมายเลข8ด้วยนะครับนะตัวหมายเลข8เนี่ยนะครับตัวเกมนี้แจกฟรีนะก็คือเข้ามาแล้วเราก็ได้เลยนะเป็นตัวพื้นฐานนั่นเองนะครับเรามาดู UI ทั้งหมดของตัว map นี้กันเลยดีกว่านะครับอันแรกเนี่ยจะเป็นกระเป๋านะกดคลิกเข้าไปจะเป็นโปรไฟล์นะครับด้านในโปรไฟล์ก็จะมี 5 อย่างนะครับอันแรกเนี่ยจะเป็น inventory นะครับหรือว่ากระเป๋าของเรานะ ซึ่งเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะดูส่วนที่เป็นอาวุธ หรือว่าชิ้นส่วนไคจูที่เราเก็บมาได้นะครับอย่างที่2นะครับจะเป็น status นะครับเมื่อเรากดคลิกไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถดูได้นะครับว่า status ต่างๆ ที่เรามีเนี่ยนะครับเราเลเวลถึงไหนแล้วนะครับนะซึ่งเราสามารถหาค่า status เพิ่มเติมนี้ได้นะครับก็คือพวกเลเวลเนี่ยได้จากการตีพวก monster นะอย่างต่อมานะครับก็คือ shop นะก็เราสามารถซื้อของพวกนี้ได้โดยใช้ Robux นะครับอย่างต่อมาคือ redeem นะครับในคลิปเนี่ยนะครับนะมันยังไม่อัปเดตนะครับแต่ว่าตอนนี้เราสามารถใส่โค้ดได้แล้ว ซึ่งโค้ดก็มีตามนี้เลยนะครับ อย่างสุดท้ายคือ setting หรือว่าตั้งค่านะครับ ต่อมานะครับจะเป็น challenge นะ ตัว challenge เนี่ยนะครับผมแนะนำเลยว่าให้กดใช้นะครับนะ ถ้าเกิดคุณนั้นอยากจะจบเกมไวๆนะครับ ก็ตัว challenge เนี่ยนะครับนะมันจะได้คูณ2 item นะครับนะ ซึ่งมันจะสุ่มนะครับ แล้วก็เราจะได้ตัวเยนที่มากขึ้นนะครับนะ แต่ว่าเราจะเสียอย่างนะครับก็คือถ้าเกิดเราตายเนี่ยของบางชิ้นมันจะร่วงนั่นเองนะครับ และตัวไคจูมันจะโหดกว่าตอนที่เรายังไม่เปิดนะครับ ใครอยากได้ของดีหรือไม่กลัวของหายก็สามารถกดลองเล่นได้นะครับ ต่อไปคือระบบปาร์ตี้นะครับ เราสามารถเชิญเพื่อนเข้าปาร์ตี้ของเราได้นะครับ ต่อมานะครับก็คือ emote นั่นเองนะครับ เมื่อเรากดคลิกแล้วมันจะมี emote ทั้งหมด 5 emote นะครับ หรือว่า 5 ท่าทางท่าเต้นนะครับ ซึ่งเราสามารถกดใช้งานได้นะ ต่อมาทางด้านซ้ายนะครับ จะบอกเราเกี่ยวกับเยนนะครับนะ แล้วก็ตัว Beast Cell นะครับ ซึ่งตัวเยนเราสามารถได้จากการทำ quest นะครับ แล้วก็ Beast Cell เนี่ยจะได้จากการที่เราออกจากโซนต่อสู้แหละ ลงมาด้านล่างนิดหน่อยจะเจอ skill นะครับ แล้วก็เราจะเจอตัวฉายานะครับ เอ้ยไม่ใช่ฉายานะครับ เป็นตระกูลนะครับนะ ซึ่งตัวตระกูลเนี่ยมันจะได้จากการสุ่มนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราสุ่มได้ตระกูลไหนเนี่ยตัว skill จะเปลี่ยนไปตามตระกูลนะครับ ต่อมาจะเป็นหลอด Energy กับหลอดเลือดนะครับ ส่วนต่อมานะครับตรงกลางด้านล่างจะมีอาวุธระยะประชิด แล้วก็ตัวปืนและอย่างสุดท้ายนะครับจะเป็นยาเอาไว้หิวเลือดนะครับ ซึ่งให้มา 3 ชิ้นนะครับน้อยมากๆ ตัวตระกูลนะครับเราสามารถสุ่มได้จาก NPC ตัวนี้นะครับ ซึ่งจะใช้อยู่3 Beast Cell นะครับ
ซึ่งผมใช้ของคาฟก้า
แล้วก็เราสามารถใส่ perk ได้นะครับนะ แต่ว่าตอนนี้อัปเดตยังไม่เพิ่ม perk มานะ ตัวต่อมานะครับก็คือ NPC ในการซื้อพวกอาวุธนั่นเอง ซึ่งอาวุธเนี่ยเราจะใช้ตัวเยนในการซื้อนะครับ ซึ่งเราสามารถได้เยนจากการทำ quest นั่นเองนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเรายังสามารถ craft ของได้นะครับ ของที่เราใช้ในการ craft นะครับมันก็จะบอกในนี้หมดเลยนะ ซึ่งของในการ craft เนี่ยเราสามารถได้จากการที่เรานั้นออกจากโซน battle นะครับ อย่างต่อมานะครับก็คือเกียร์นั่นเอง ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนอาวุธได้นะครับนะ ซึ่งมันจะมี 3 ช่องให้เราเปลี่ยนก็จะมีอาวุธระยะประชิด ปืนแล้วก็ตัวไคจูนะครับ ใครที่อยากจะเปลี่ยนอาวุธก็สามารถมาเปลี่ยนในนี้ได้นะครับ ต่อมาคือ NPC ยายเซโกะอันนี้เนี่ยเราสามารถใช้ค่า Slayer กับเยนในการแลก Beast Cell ได้นะครับ เราสามารถเพิ่ม rank ได้จากการคุยกับ NPC มินะตรงนี้นะครับนะ ซึ่งมินะจะบอกเราว่าเราจะต้องใช้ของเท่าไหร่นะครับ ก็ของที่จะใช้หลักๆนะครับจะเป็น ฆ่า Slayer นะครับ แล้วก็ Beast Cell นะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมอยู่ rank Research แล้วเรียบร้อย ต่อมาวิธีการกลายร่างเป็นไคจูหมายเลข8นะครับ เราจะต้องทำหลอด Energy ด้านล่างซ้ายให้เต็มก่อนนะครับ ซึ่งตัวหลอด Energy เนี่ยเราสามารถเพิ่มได้จากการทำ damage คู่ต่อสู้นะครับ เมื่อหลอดเต็มแล้วก็ให้กด V ได้เลยนะครับ
โคตรเท่เลยว่ะ
สกิลของไคจูก็จะมีทั้งหมด 4 อย่างตามนี้เลยนะครับ แต่ก่อนจะไปดูสกิลนะครับนะตัวไคจูไม่แน่ใจว่าทุกตัวหรือเปล่า ตอนเรากระโดดนะครับ มันจะเป็นการทำ damage กับตัวคู่ต่อสู้นะครับโอเคเราไปดูส่วนสกิลกันเลยดีกว่า สกิลแรกหมายเลข8 Punch สกิล2สกิล R No H Barrage สกิล3สกิล C No H Charge Shot
มันอ่านว่าอะไรวะ
ต่อมาสกิล V สกิลสุดท้ายนะครับ คือ First Barrage นะครับ อันนี้เนี่ยเราจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราเก็บหลอด Energy เต็มนะครับ ก็สกิลทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็กลับไปร่างมนุษย์ด้วยนะ ตอนท้ายเนี่ย โอเค เราลงสนามกันเลยดีกว่า เมื่อเราเข้าไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำนะครับ ก็คือการฆ่าตัวไคจูทั้งหมด 10 ตัว แล้วก็มีค่า Fortitude ถึง 10 นะครับ ซึ่งค่า Fortitude เนี่ยเราจะต้องใช้เวลารอนะครับนะจนกว่าจะขึ้น 10 ถ้าเกิดอยากให้มันขึ้นเร็วๆ ก็กด Challenge ตัว NPC ไอตัว Monster ทั้งหมดในเกมก็จะมีตามนี้นะครับ ตัวแรกจะเป็นตัวเห็ดนะครับนะเป็นเห็ดธรรมดาเป็น Spore Walker ตัวที่2 Feneropus นะครับอันนี้จำไม่ได้ว่าอยู่ตอนไหนนะในซีซั่นแรกต่อมานะครับก็คือตัวเห็ดไฟฟ้านะครับต่อมาคือ Rogue Unit ตัวต่อมาก็ Rogue Unit เหมือนกันแต่เพิ่มคำว่า Elite ตัวสุดท้ายคือ Mysterian Lava นะครับนะตัวนี้เนี่ยจำได้ว่าเป็นตัวสัตว์ประหลาดที่มันเข้าปากคาฟกาตอนแรกแล้วได้พลังไคจูอะสำหรับใครที่ใช้ปืนยิงไคจูจนหมดแม็กเราสามารถมาเติมได้ตรงนี้นะครับนะซึ่งเราจะต้องรออีก 15 นาทีในการเติมอีกครั้งนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมี quest ซึ่งเราสามารถได้ของด้วยนะครับนะจะเป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วก็จะได้ตัวเยนมาด้วยนะ ซึ่ง quest เนี่ยแต่ละ quest มันจะไม่เหมือนกันนะครับทำเสร็จเราก็จะได้ของมาเลยนะครับโอเคนะครับเมื่อทุกคนฆ่าไคจูครบ 10 ตัว และมีค่า Fortitude ถึง 10 แล้วเนี่ยให้ทุกคนนะครับคุยกับ NPC ตัวนี้ แล้วก็ให้ทุกคนนะครับรอ 10 วิจนกว่าเราจะถูกวาร์ปเมื่อเราวาร์ปมาแล้วเราก็จะได้9 Beast Cell นะครับพร้อมกับชิ้นส่วนของไคจูแบบสุ่มมานะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ bye